ผึ้งโพรงกำลังย้ายรังนะครับ นี่มาดูผึ้งโพรงกันนะครับ กำลังมีการย้ายรังย้ายที่อยู่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับวือวือ นี่นะครับ ผึ้งโพรงจำนวนมาก พามาดูกันนะครับ ว่าเขาแยกย้ายรังมาจากที่ไหนนะครับ นี่นะ กำลังจะเข้ามาอยู่ในรัง ในล้อรถยนต์นะครับ ผึ้งโพรงจำนวนมากนะครับ ผึ้งโพรงกำลังแยกรังนะครับ